ได้ไหม
ค่ะ
โด ด
สวนพอเพียงน่าอยู่จังเลยนะคะ
ได้ดิ
ฝากทุกคนกดติดตามสวนพอเพียง สวนผักปลอดสารนะคะ เราจะมีการอัปเดตบ่อยๆนะคะ ถึงพัฒนาการของสวนนี้นะคะ
ดู
พัฒนาการของสวนนี้ก็จะมีการปลูกต้นไม้อะไรไปเรื่อยๆในแต่ละวันเราจะทยอยปลูกนะคะ ปลูกพืชผักผลไม้นะคะ แล้วก็สมุนไพรนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแปลงข้าวนะคะ แปลงข้าวอันใหญ่ๆนี้ประมาณสามงานนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกข้าวหอมมะลิปลอดสารนะคะ ประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ เออไม่ใช่สิ สิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ สิงหาคมหกสี่นี้นะคะ เราจะทำกิจกรรมเกี่ยว เอ่ย ดำนาปลูกข้าวบริเวณนี้นะคะ ใครว่างสนใจมาร่วมกิจกรรมได้ พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมปลูกข้าวกันนะคะ ดำนานะคะ เรามาดูพัฒนาการในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ของสวนของเรานะคะ แม่แหม่มให้ชื่อสวนนี้ว่า สวนพอเพียง ผักและผลไม้ปลอดสารนะคะ สวนนี้มีผลไม้อะไรบ้างนะคะ มี มะพร้าวเตี้ยนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ กล้วยน้ำว้าปลูกเป็นแถวเลยนะคะ ผักกูดเพิ่งเอามาปลูกนะคะ ในคลองนี้มี ผักบุ้งนะคะ แล้วก็
มาแล้ว
ตรงที่เป็นฟางๆถมๆอยู่นี้ก็จะเป็น
มาแล้วดูดิ
อ๋อน้องพอเพียง น้องพอเพียงก็มาเล่นที่สวนบ่อยๆนะคะ
เริ่มจ้า
ตรงที่ฟางที่พื้นนี้ก็จะเป็นกระชายป่าที่เป็นตุ้มๆนะคะ แม่แหม่มเอามาปลูกไว้นะคะ ก็อันนี้เป็น ต้นมะปราง มะยงชิดนะคะ ที่สวนนี้เรามีหลายอย่างเลยนะคะ มะละกอนะคะ แล้วก็มะม่วง ขนุน ส้มโอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังดำนาเสร็จนะคะ ช่วงหลังดำนาเสร็จเนี่ย เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะเอาผักมาปลูกนะคะ ก็จะมีผัก อ่า กวางตุ้ง คะน้า ถั่วพู ถั่วฝักยาว อ่า ใบชะพู อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแม่แหม่มกะว่าเราจะปลูกหลายๆอย่างนะคะ ปลูกไว้ทานเอง แบ่งปันเพื่อนบ้าน แล้วก็เหลือจากนั้นเราก็จะแบ่งขายบ้างนะคะ เพื่อเอาต้นทุนในการซื้อต้นพันธุ์มาคืน
ดู ดูได้ตาแม่
เพื่อที่จะซื้อต้นพันธุ์ใหม่ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ในแต่ละวันเราก็จะเอาซาเล้งมานะคะ มาทำสวนผักกันนะคะ แล้วก็บางวันแม่แหม่มก็จะมาเอาใบตองจากตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็เอาไปเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาไปผึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะเอามาทำแหนมห่อใบตองนะคะ สูตรโบราณนะคะ เด็กๆชอบมาเที่ยวที่นามาก เพราะจะมีบรรยากาศแบบสบายๆนะคะ พอเพียงค่ะ ชอบไหมลูก
โจ
ชอบจ้า ใช่สิ ชอบสิ
น้ำ
เออ พอเพียงก็จะมาเล่นขี้ดินทุกวันนะคะ ในน้ำมีปลา ในนาก็จะมีข้าวนะคะ ด้านในส่วนของแม่แหม่มวางแผนไว้นะคะ ตรงกระต๊อบเล็กๆนั่นนะคะ วางแผนว่าจะเลี้ยงไก่ไข่ไว้นะคะ ห้าถึงสิบ ตัว เดี๋ยวเราจะมีไข่ไก่อารมณ์ดีขายด้วยนะคะ แล้วก็ในน้ำก็มีปลาลงปลาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เจ้าของเดิมคุณป้าเขาลงปลาให้แล้ว แล้วก็ด้านในสวนติดกับเล้าไก่ตรงนั้นมันก็จะมีสระปลาอยู่อีกที่หนึ่งด้วยนะคะ ยังไงฝากติดตามสวนพอเพียง ผักและผลไม้ปลอดสารของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เข้ามาดูพัฒนาการของสวนของเราเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากอุดหนุนนะคะ วัตถุดิบที่ออกจากสวนของเราด้วยนะคะ แม่แหม่มก็จะพยายามหาผลิตภัณฑ์ในสวนไปไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไปแปรรูปนะคะ ก็จะได้รับประทานผักและผลไม้ปลอดสารกันนะคะ
ดูจิ
น้องพอเพียง บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย